เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวญี่ปุ่นอยู่นะครับผม
อู่ข้าวอู่น้ำของประเทศญี่ปุ่นคือนาริตะ จังหวัดชิบะ
วัดแห่งนี้นะครับชาวบ้านมักจะมาขอพรนะฮะเรื่องของการทำกิจกรรมเรื่องการเกษตรนะครับผม
บ้านบ้านที่เขาใหญ่อะ
มันก็สืบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าสู่นะครับผม
สไตล์ญี่ปุ่นก็ดี เล็กๆอะนะมันเล็กๆอะไม่ต้องใหญ่อะดูสิ
กลุ่มของนักรบเทพเจ้า
มันนิดเดียว
กีฬาญี่ปุ่นนะฮะกีฬาญี่ปุ่นถ้าพูดถึงกีฬาประจำชาติพูดถึงกีฬาประเพณีเนี่ย
ญี่ปุ่นชอบ เออสไตล์ญี่ปุ่น
มันจะแยกกันไม่ออกอยู่สองอย่างนั่นคือเรื่องของเบสบอลแล้วก็เรื่องของซูโม่
ญี่ปุ่นเขาจะกระทัดรัด แต่ว่ามันดูสวย
นะครับผมเบสบอลเนี่ยต้องบอกว่าเป็น กีฬาประเพณีอันนึงนะฮะที่เด็กเด็กนักเรียนนะเด็กนักเรียนเนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้แล้วเด็กทุกคนเนี่ย
หาแบบมา ใช่ ใช่
นะคนที่เล่นเบสบอลเนี่ยต้องมีความใฝ่ฝันครับผมว่าจะต้องได้ไปเหยียบสนาม
ไอ้ผมไม่ชอบขายกาแฟกัน แพงอ่า
ในตำนานก็คือสนาม
นี่เนี่ยเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ย
กีฬา โคชิเอ็งนะครับผมซึ่งเป็นสนามเกี่ยวกับเบสบอลที่ใหญ่มากเลยครับอยู่ที่จังหวัดโอซาก้าครับส่วนอีกอันนึงนะครับผมกีฬาที่เป็นเขาว่าว่านะเป็นกีฬาของเทพเจ้านักรบเทพเจ้านั่นคือซูโม่ครับผมจะมีทัวร์นาเมนต์นะครับผมเกิดขึ้นทุกๆปีบางปีเนี่ยเริ่มต้นที่โตเกียวไปจบที่โอซาก้าบางปีก็อาจจะเริ่มต้นโตเกียววนไปเกียวโตโอซาก้าเสร็จปุ๊บม้วนกลับมาจบที่โตเกียวในช่วงเริ่มต้นของปีนะครับโดยประมาณเดือนกุมภาต้นต้นเดือนกุมภานะครับผมเรานักรบเทพเจ้าเหล่านี้ครับมักจะมาขอพรที่วัดนาริตะแห่งนี้เนื่องจากว่าวัดนี้นะครับผมเป็นวัดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเกี่ยวกับความเชื่อของผู้ปลูกข้าวนะครับผมเข้ามาขอเพื่อให้มีพลังเพราะข้าวเนี่ยทำให้เขามีพลังดังนั้นมาขอพรกับเทพที่นี่นะครับผมทำให้เขามีพลังในการต่อสู้ว่ากันอย่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวชม
ให้
ถ้า
แล้ววัดแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวัดที่ได้รับศิลปะใน
เรา สามารถ
พุทธนะครับผมจากแผ่นดินใหญ่ไม่ว่าจะทางจีนเข้ามาด้วยแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากทาง
หลังสองห้องคนเช่า คนที่เนื้อที่นิดเดียว
อินเดียเข้ามาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรมีเจดีย์องค์ใหญ่นะครับผมที่ได้รับ
แต่ได้สองหลัง รู้ป่ะ แต่มันต้องเปิดห้องแอร์อ้างก็เช่าห้อง
พระ ได้รับพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมมาประดิษฐานอยู่ด้วยแต่ว่าเจดีย์ตรงนี้จะอยู่
นี้ แค่สอง เราก็ได้ที่เยอะสองคน
ในโซนส่วนด้านหลังของวัดนะครับผมโซนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นจะเป็นเจดีย์ที่มีพระไตรปิฎกประดิษฐานอยู่
แต่ ได้ห้องเดียว
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันที่นั่นนะครับผมแล้วจบจากวัดนะวัดนาริตะแล้วนะครับผมเราจะเข้าสู่โหมดของการ หาซื้อของฝากเป็นชุดสุดท้ายนะครับเป็นชุดสุดท้าย
สี่เดือนเวลาเรามีเงินเดือนแล้ว
นั่นคือที่ Aeon Shopping Mall แต่ว่าตอนตรง Aeon Shopping Mall นะครับผมมันมีเรื่องของเวลาตรงร้านอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะครับ ร้าน นัด นัดเราไว้นะครับผมตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ผมไม่รู้ว่า จะยังไงได้นะครับผมครับเพราะว่าถ้าเกิดเหลื่อมไปช่วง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 บ่ายนะเขาบอกว่าลูกค้าท้องถิ่นของเขาเยอะมากนะครับผมมันอาจจะไม่สะดวกที่จะบริการกรุ๊ปใหญ่ตอนนั้นตอนดังนั้นนะครับผมอาจจะต้องทานตามเวลาหรือเดี๋ยวสักพักนึงนะครับผมก่อนที่เรา ตอนที่ช่วงที่เราจบจากวัดในตาเรียบร้อยนะ
ที่นี่ไม่
ถ้าผมโทรไปที่ร้านได้เกิดสมมติว่าเราขยับเวลาเลื่อนขึ้นมาไวอีกนิดนึงท่านจะสะดวกไหมครับ คือทานทาน
ไม่เคยใช้ทาแล้วมันทำกินเหล้าอร่อย
คือไปถึงไปถึงอีออนเสร็จปุ๊บทานก่อน
ก็ทาเพื่ออะไร
ทานก่อนแล้วปล่อยซื้อของยาวเลยเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไปถึงอีออนเสร็จปุ๊บ
ไม่เคยทา ทาตากแดด
กำลังซื้อของต้องกลับมากินข้าวอ่ะครับแล้วต้องออกไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งดีไหมครับผมคุณพี่ครับมันมีอยู่อันนึงผมไม่รู้คุณพี่สนใจหรือเปล่านะครับ
เอาอะไรมาขาย
ดีนะให้แจกขนมกินฟรีก่อนแล้วก็ขาย
อีออนทุกอย่างมีมอมีมอหมดต่อไปครับผมนะฮะนีโมมอครับผมนะฮะ สนใจกันหรือเปล่าไม่รู้ครับ สนใจกันหรือเปล่าไม่รู้ครับนะฮะง่ายๆสบายๆครับ นะฮะง่ายๆสบายๆอ่ะลองชิมครับผมชิมยัง เอออย่ารีบไปวัดนะวนก่อนนะครับถ้าไม่ได้ออเดอร์ก็ไม่ถึงวัดทันที อันนั้น